โอเคกลับมา
โดเมนไฟเตอร์
วันนี้เป็น deck ระหว่าง
ทำมา อยู่
No Brain Deck กับ No Brain Deck อีก deck หนึ่ง
จริงเหรอเหี้ย
No Brain เชื่อผม No Brain deck นี้ No Brain ไอ้นี่โคตร No Brain
หมายหมายหมายถึงคนเล่นนะโนเบรนละเหี้ยตอนนี้เราจะมาการจั่วคนละห้าใบนะครับ แล้วก็ทิ้งมือห้าใบ
โอ้ยไม่เล่นแล้ว
ส่วนตากล้องไปจัด deck แล้วครับ ตากล้องหนีงานมาจัด
โอ
deck แล้ว
้
เฮ้ย ไม่คุมกล้อง เฮ้ยแค่ใบเดียว
ไม่คมครับไม่ได้อัดคลิปด้วยครับ
โอ้ยยากจัง
ฮะเฮ้ย กูสาจั่วดีแล้วนะ
สามใบโอ้ยถ้าไม่เปลี่ยนสามไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่คมกล้องครับบิด
เฮ้ย ไปดูกล้องให้ก่อน เฮ้ย อ่ะ โยนเต่า
ทอยต่อโชคชะตา
เอาเลย คุณโอเวอร์ลอด สามสามหกนะ
เออหกอุ้ย
หกเข้า โยนใหม่ ห้าเฮ้ย
โอ้ย
แต้มลง
ทำไมมันลดลงวะ
เฮ้ย กูไม่เอาสี่นะเอ้ย
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ สิบไปเก้า มาเจเริ่มก่อนนะ
เชิญเลย
พอเทิร์นจัว
ชิบหายเริ่มหลัง
โอ้โห อืม ทิ้งยากทุกเทิร์นนะ เอาจริง ผ่าน ไล่เป็นชมารอน
ทิ้งไม่ไล่ไม่เล่นแม่งอะตัวนี้ไล่คอมาเดี๋ยวก็โดนยิง
<laughs>
ตี
เข้าครับ
ผ่านเทิร์น
อ่า พี จี ไปเดียวในเด็กกู
โอ้ยอาใส่พีจีไปเดียว
<laughs> ไม่ใช่ อาร์ตดีอาร์ตเดียวในเด็ก
อ๋อ
อืม คิดยากแฮะ ทิ้ง ไลท์ สกิลมารอนถูก เอ่อ บัตเตอร์ไลท์ครับ เปิดเจ็ดหยิบบัตเตอร์ เกรดสองต่ำกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย บาร์ดาร์ก ที่เหลือสับ
อย่า
ถ้าไม่ได้หยิบจะได้คอปอนเกาจากโซ ตัวเริ่ม
วิ่งเก่า
ปอนเกาหรือวิงเกาวะ
วิ่งเก่า
เออ วิงเกา
วันเก่าวะสัน
กูเรียกปอนเกา ไอตัวเริ่มที่พี่เล่นมา ไอ้นั่นอะภาคบีอะ
อ๋อชินชินชิน
อืม เอาไงดี
กล้าวะล่ะ
อืม ใส่เดียวแค่นี้แหละ
เข้ามาเลย
เอ้ยเทค
เฮ้ย
บาสหนึ่งอะไรวะ
กะจะไม่ทักแล้วนะ
บาสหนึ่งไม่ได้ยิงได้จัว
กะจะไม่ทักกันแล้วตะกี้
กูเกือบ กูเกือบลืม ขออนุญาตย้อนแบบเดอะแฟต แล้วก็ตีเลย
เข้ามาเลย
ไม่มี
มังกรนินจา
ผ่าน เมื่อกี้ย้อนแบบเดอะแฟตนะ ไม่มีใครเห็นเลยนะ
ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยย้อนคลิปให้
เหี้ยเราสู้ทางตากล้องไม่ได้
สกิลโดนอะไรทับ
<laughs> เดี๋ยวมันเคยตัดมันเคยตัดด้วยเหรอคลิปเนี่ย
อ่าสับ
เคยตัดคลิปด้วยเหรอ
อืม
เจ้าของช่องมันยังไม่ตัดเลย
นี่เนี่ย
มี พี จี มีตัวอะไรก็ไม่รู้แน่เลยถึงหยิบตัวนี้
เฮ้ย อยากอยากรู้เหรองั้นก็เอาไปดู
โอ้
อู้น่ากลัว
พีเทค
โอ้ยปล่อยไว้ ฟอนต์
ชิ ตีแต่เข้า
ได้เข้ามา โอ้ย
ที่ผ่าน
โอเวอร์ลอด ก็เทิร์นจัว
ไม่โม้เลย
อย่าโม้เลยเรียกคุณรอโม้ตอนเกสามเถอะ อืมทิ้งมือหนึ่งไป ไลท์มาเจตตี้ลอร์ดบัตเตอร์ สกิลไม่มีเฮียอะไรเลย
ว้าว มาเจ็ตน่ากลัวมากพี่
อืม <laughs> เออรู้สึกเหมือนเล่นอะไรไม่ออกอีกแล้ว อืม เรามี โอเค มีบัตเบดข้อบัตดาร์ก
อย่า
เทครีไทแวนการ์ดจบเกม
ฮะ
<laughs> จบเกม อืม แบบนี้ดีกว่า
โอ้โห
อืม อยากยิงจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ลงก่อน สกิล โซบัส เปิดห้าหยิบ บาสเตอร์หนึ่งใบขึ้นมือหรือคอลงเรียได้ โอ้ my god
เฮ้ย
อืม ขอคอลงเรีย เจอพอดี ถ้าคอลงเรียไม่ต้องทิ้งมือ
วาย
ที่เหลือกลับไปกองสับเฮ้ย นับหลุมเหรอ เฮ้ย นับหลุมเหรอ กี่ใบวะ มันขอสี่ใบ มันขอเจ็ดใบหรือแปดใบวะ เออ เทคเมื่อลงกดไหม หรือว่าเรากดตอนบัตเบด
แล้วแต่
บัตเออเรากดตอนนี้ดูดดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องเสียคอร์ส
อืม
ดูดดูดโอเค สิบแปดแวน
อืมดูก่อนกัน อ่า
เทลคิลเลอร์ โซบัสรีไทายจั่ว โอ้จั่วแม่งจะร้อง มาเจสตี สกิลเรียงตามลำดับ เออดูดใครก่อนวะ บัตเบดใช่ไหมอืม ดูดบัตเบด ยิง
ละ
ดูดบัตดาร์ก แวนบวกหนึ่งได
ทำไมเขาพูดว่าดูบาสเบดดูบาสดักมันดูแปลกๆวะ
แล้วก็เทคแวน มีบัตเบดกับบัตดาร์กในโซอย่างละใบบวกสองพันบวกหนึ่งคิ
สิบห้า
สิบห้าสามได้สองคิ
ฮิวกันคีไงล่ะ
อ่า
ยี่สิบสามสิบห้า
สิบห้ายี่ห้าสามห้าสองได้
เข้าเลยสองไบรท์
เฮ้ยเราสามได้นะ
มาเหอะ
ไอ้นี่เห็นบัตดาร์กกับบัตบัตเตอร์นี่ตีบวกหมื่นแล้วกัน
บัตดากับมาเจตีบวกหมื่น
อ่า สามได้ไป ฮิวฮิวได้
เฮ้ย อย่าฮิวดิ
สองได้เข้าใช่ไหม
ใช่สองไบรท์ เฮ้ย ว่าไงล่ะ
ยังไงแดมนั้นก็ปล่อยแล้ว ขอวัดแวนเลยเผื่อแดมไหล จ้าไปหาขี้โอแวนโอ้โหขี้แดมนะแป๊บๆก็
อ่ะเฮียไหลจริงโอ้โห
พลังแวนขี้แวน
โอเคสามขี้
สอง เออสั่งที่สั่งที่ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ยขี้พลังโอ้โห
อุ้ย จีจีสองใบ
เฮียละ จุก
อ่าไอเคนี่บวกหมื่นตกเป็นเท่าไหร่
เฮียงามใส่ละ กินยี่สิบ
ยี่สิบไอ้นี่เออสิบยี่สิบยี่สิบชน
วาย
จบเทิร์น
เอาเฮียอยู่ดีวัวไหล
เอ้ยวัดแม่งเลย
โอ้โห เฮียไปยากแล้ววะ โอ้โหไปไม่เป็นเลย
อืม
ทิ้ง ไลท์โอเวอร์ลอด
ขอโดดลงเรีย
ใช่ โดนไปอย่างนี้จุกจุกขอเช็คหัวกองเลย ไม่เจอ
ไงเดม
ใช่ไงเดม
ทำไมไม่บาสฟรีวะ
ไม่เว้ย
ทำไมมันไม่บาสฟรีวะ
โซบาห้าพันห้าพัน อย่า อย่า
เฮ้ยเรามีค่าไงเขาอะงานเข้าแล้ว
ใช่แล้ว Attack the rear guard
ปล่อยเลย
I see my target
โอ้ยพีจีใบที่สาม
เออบัตรหนึ่ง ทิ้งมือ ไป
นับเป็นสองนะตัวนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นับเป็นสอง แต่มันทิ้งมือใบเดียว
อ่าว
ไม่เป็นไรคอลงเรียไง
เหรอมาบูตต่อ
ไปสิบห้า
เออที่ที่เหลือแรงอ่ะ สิบห้าเบาๆกลับดีกว่าปะ
ชิบ
หมื่นห้าเลย
ตีบวกห้าพัน
แวนคีเดียวใช่ไหม
ทีเดียว
ได้เดียวปะเข้ามา
ได้เดียว
หนึ่งแดมนะ โอเวอร์ทิกเกอร้
โอ ยนอ
์ กูไม่มีแดมเล่น
จะตายไหมเนี่ยพาน
จัว ไม่มีแดมเล่นแล้ว เข้าเทิร์น
เชี่ยเลย
นี่ช่วงนี่ช่วงไหนเนี่ยกลางเกมหรือท้ายเกม
เอ่อเออกี้เพิ่งขึ้นสาม
จะจะ
โอเคช่วงกลางเกมอยู่
จัว อืม
เชี่ยละ
เอาไงดีอ่ะ ลงสกิลบัต
วาย
ยิง ยิงเกตสองดูสูงกว่า
แม่งเอ้ย
<laughs> เนี่ยเราก็ไม่อยากได้หรอกโอเวอร์
โอ้ย
อืมแค่นี้ละมั้ง ไม่ได้เผลอด้วยกูตีใครเข้าเลย ตีข้าง
โอ้ ยโอ้ยหมดบอร์ด
แวนตีกินเอ้ยไม่ใช่สูบบาสเบดยี่ได้ยิง
โอ้ยหมดบอร์ด
เอ่ออ่ะ
พีจี โอ้ อ่ะยอม
สองได้ เกตสองเกตสามเว้ยได้เพอแล้วกูผ่านเลย
โอ้ย หมดบอร์ด ขอตัวตีเถอะโอ้มันมันก็ตีได้แหละ ไร
โหเล่นมาเจ็ดมือมัน แต่ก็ปวดหัวไม่เราโปรโมเกตเดิม
เออ บวกสองพัน
เฮ้ย ตีหมื่น
ใช่ ไปแค่นี้แล้ว ตี
เราเล่นแบบสายประหยัดเข้ามากูไม่มีแดมเล่นแล้ว
อือโอ้ตัวเล่นอือโอ้โห
แดมเดียว
เดมเดียว
อ่ะบัตรดัก
วันหนึ่ง ทิ้ง
ทิ้งใคร
ไป
โอเคโอ้ยหลายใบนะสามใบแล้วมั้งเห็นมันเนี่ย
ขอห้า ตีสิบแปดที
อีกสองได้ อืม ข้างก็แรงอ่ะปล่อยเลย
โอ้ยโอเค
โอ้ยได้
ชื่นใจหน่อย
พลังข้าง
จะจะตายแล้ว อืดโอเคพลังข้าง
เออแดมเดียว
โอเค
แดมเดียว ไม่มีโอ้โหแม่ง
แล้วจั่วแต่ละใบนี่คือแบบโอ้โหสุดยอดอะ
ตกแดมแต่ละใบ
ตี
แดมเดียวปะ
เต็มเดียว
เข้าเลยนับมาหน่อยเผื่อการไหว
เอ่ออันนี้บวกสองพัน
อืม
สิบอันนี้สิบแปด สิบแปดยี่สิบสามสามสามสี่สาม
ห้าห้าสามห้าปล่อยเลย ชิผาผมออกที่ใดตอนนี้เนี่ย
ผ่านละ โอ้ย
เธอจั่ว
รู้สึกจุก
อืม สีแดงโอเคโฆษณาไร จั่วหนึ่งใบ หน้าบวกหมื่น แวนบวกสองพัน อืมมือเท่าไหร่ครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เกียรหนึ่งเต็มเลย เหี้ย
โอ้ย อยากจะอ้วก
ทำไมพี่
โอ้โดนห้าเดียม
เออ
ห้าเดียมตั้งแต่ยังไม่ขึ้นศาล
ลงสกิลโซบาร์หนึ่งใบ อืม บัตเบด ดูห้าบน คอบัตดาร์ก แค่นี้ประหยัดมือเลย
โอ้โห
ดีเปล่าแต่ก็อยากยิงจัง แต่เขามีแต่เกียรหนึ่งเดียวเด่น ช่างแม่งแค่นี้แหละ เพอนะเธอนี้
โอเค
อืม ยี่สิบสกิล อืมดีไหมแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
นะก็ต้องแหละเดี๋ยวแวนดูด ยี่สิบอันนี้ตีเห็นบัตบัตเตอร์ตีบวกห้าพัน
หนึ่งเดียมเมจ
ใช่
โอเค
แง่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 
ชื่นใจขึ้นเยอะ
แง่แง่แง่ อ่ะแวนตีสกิลข้ามบัตเบดดูดบัตดาเข้าโซ เออบวกหนึ่งได้
เอาใครเอ้ยมันไม่ได้ยิงมันไม่ได้ยิง
ไม่ไม่ได้เออแวนตียี่ห้า เพอยี่ห้าสามได้
เอาไปทีนึง
โหมิดไหมเนี่ยยี่ห้าสามสี่ห้าสุดที่ห้า
อ่าอันนี้ อันนี้สามแปดสี่แปด
ยี่ห้าสามห้าสี่ห้าห้าสามได้
สามได้
ถูกต้องนะ
สามได้
ไม่มีครับ ไม่มีโอ้ยล้อเล่นถ้ารอดนะ
เออ
โอ้โหไม่มีเลย
เออ เฮ้ยว่าไงล่ะ
แหวน
อะไรปัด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 
เอ้ยให้นี่ ตัดเป็นหมื่นเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่
ยี่สิบเพอสามสิบ
สามสิบสาม
ผ่าน
โอ้ย ชีวิตลำบากลำบน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
โอ้ยจ่อไงวะเพอร์โซนาอะไร
เฮ้ยเขาได้เพอเพอได้โอเวอร์ไง
ผมก็จอบเรื่องเลยพี่เอ้ย
ถ้าได้โอเวอร์มาก็อาจจะแตกเลยนะ
แต่มือตอนนี้มันไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ ไหนเดม
ไม่เจอ
ไม่เจอ
น่าจะ หรือว่าหมดแล้ว
ไปแค่นี้แล้ววะยิ่ง
เล่นประหยัดเท่าไหร่
ยี่แปด
ไอ้นั่นหมดยังวะ ไอ้ชิ้นนั่นนะไอ้เกียร์หนึ่งมันนั่นน่ะเห็นใช้ตั้งสามรอบสี่รอบแล้วนะ ยี่แปด
ยี่แปด
ลุกมา ยี่แปดสองได้ ยี่ห้า สามห้าสี่ห้า สี่สิบห้ากี่ได้
สี่ห้าอันนี้ยี่แปดสามแปดสี่แปดสองได้
เข้าเลย
โอเวน
อ้าวตายโหกูวูบเฮ้ยหิวเปล่าเนี่ย
ย่าโอเวน
จบยัง
เอ่อตอนนี้หิวได้หิวได้เส้นห้าปะ
บัตรเป็นสองอ่ะ
พี่ห้าแดม หิวได้เส้นห้า
ใช่
โอ้ดอทิกเกอร์โอ้โหบอกนี่ตัวหิวอ่ะ อ่าพลังแวนก่อน
ตาย
อ้าหิว
ไอ้โย
อ้าฮิวทิกเกอร์
อะไรวะไม่ตายโอ้
เออแวนบวกสองหมื่น
โอ้พี่อย่าเอา skill พระเอกมาใช้ตอนนี้สิ
แม่งเลยบาทหนึ่งทิ้งมือ ไปเลย
โอ้ยอยากจับอีก
เฮ้ยยังยังจะ
เฮ้ยไฟนอลหิว
ยังจะไม่ตายอีก
ว่า เดี๋ยวเพิ่งยอมไว้
ตีไว้ห้าพัน
เท่าไรพี่ยืนสามห้า
สามห้าอันนี้สิบแปดอันนี้สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่แปด
เฮ้ยโอ้ยยังไม่เห็นเลยอ่ะ สี่แปดเรายืนสามห้าสี่แปดยังเข้าอยู่ กันน่วง
โอ้ย
จริงๆใช้แม่งตอนนี้แหละอืม ทิ้ง
เฮ้ยสองได้
เออเฮ้ยเอ้ยไม่เลยเราต้องการเส้นนี้
เอ้ยขี้ อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย โหตกอย่างงี้คิดเลยยืนเท่าไหร่นะ
นับมัน สามห้า
โอ้โห
<laughs> เกือบจะตาย
สิบแปดอันนี้สิบแปดยี่สิบสามยี่สิบสาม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 สี่สาม สี่สามนี่เท่าไหร่วะ สิบแปด สิบแปดยี่สิบแปดสาม สิบแปดยี่สิบแปดยืนเท่าไหร่นะ
สามห้า คลิกสองลูก
ผ่าน
ข้าง
ใช่
โอเค
จะได้ตีเข้า
เลสเลยเลสเลย
คี อืมคีนี่
อืม
แปด
นี่คือเศษลักษณ์บวกคีนะ
ใช่แล้วตีเลย
กาดอยู่แหละเท่าไหร่นะ
สิบแปด สิบแปดยี่สิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สาม
สามห้าสี่ห้าสี่แปดหมื่นห้าสี่แปด
โอเคอาตี สิบแปด
ใช่ป่าวะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันมันเป็นเส้นห้าดิมันต้องสามห้าสี่ห้าห้าสิบดิ
อืม
เออไม่ใช่เส้นสาม
อาตีอันนี้สิบแปด สิบแปดอ่าสิบแปด
ฟอนต์อยู่ป่ะ
เฮ้ย
ฟอนต์อยู่ป่ะทำแค่นั้น
สิบแปดยี่สิบแปดสามแปด สามแปดเอง
เออใครอ่ะ
แวนดิ
อ้าวเล่นนึกว่าเลียอ๋อบวกพลังเลีย
ใช่
ไม่งงอ่ะฟอนต์ไปเลย
อ่ะจบเธอละ เฮ้ย
ไฟนอลย
skill พระเอกอีกแล้ว
ู ไฟนอลยูเข้าเตือนจัว
จะไม่มีอะไรเล่นเลย
จัวเพอเปล่าอุ้ยเพอร์โซน่าอะไร
โอ้ย skill พระเอกจัดเลย
จัวหนึ่ง เดี๋ยวหน้าบวกโอ้โหเฮียแล้วเขามีอะไรบ้างวะน่ะ เฮ้ยจะเล่นท่านี้ได้ปะวะด้วย เล่นแบบลำบากลำบนดีกว่า
เฮ้ยอย่าบอดนะว่าจะเคลียร์บอร์ดอ่ะ
คอกับหนึ่งใบ คอครับรับลุกสกิลเข้าโซครับ เลือกเรียกาเกตสามหนึ่งแบบหมื่น แล้วก็ออเดอ
โอ้
ร์
ยไปหนึ่งแถว
โซบาสเกตสาม อืมคอแถวนี้ ดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวแถวนี้แถวนี้ดีกว่าเชียมันเกตสอง
โอเค ชี่
อื
เราต้องจบเบอร์นี้ฮอเพื่อสับกอง
ม ลงบาร์ดาร์กสกิล
โอ้ยหมดกระดาน
บาร์หนึ่งกิน กิน เอ่อจากนั้นเออเห็นกินแค่นั้นแหละ
ห้าพันด้วยปะ
ใช่ใช่บวกห้าพันแล้วก็ได้หนึ่งไดเพื่อได้โอเวอร์โอ้ออกไปแล้ว
โอ้ ออกไปแล้วพี่
โกงโกง เออไอ้มันเกตหนึ่งไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเราคอเดี๋ยวมาดูได้ อืม
โอ้โหแม่ง
เดี๋ยวก่อน ต้องปูบอร์ดอย่างฉลาดไอ้เชี่ยที่ไม่ได้ลุก
แบตเหมือนจะไม่ตึงนะตึงอะ
เออแรกๆขำๆหลังๆไม่ขำแล้วนะ
แรกๆขำหลังๆแข็ง
<laughs> ใจเย็น มือเท่าไหร่อ่ะโอ้โหแต่มือแม่งหนาจริง
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ กองยังไหวอยู่วะ
อืม ได้แค่นี้อ่ะ
จะตายยัง
ตีแวน
เท่าไหร่
เออเพอยี่สิบห้า
หมื่นห้า
ยี่สิบแปดเค แวนโจมตี
การอย่างนี้ดีกว่า
อ่า สกิล เออนำบัตเบดเข้าโซ ยินไฮ
โอ้ย
นำบัตดาเข้าโซ แวนบวกหนึ่งได้ อ่า การ์ดบอพีจีบอ
พีจี ไร
เจียสองใบสามใบสี่ใบครบแหละ สามได้ ได้แล้วนะ
เออ
ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
โอ้ย จะยิวอีก
พลังข้างปัดเป็นสอง
โอ้ยเฉียดแรงว่ะชิบหายละ
สามได้เนาะฮิวทิกเกอร์ฮิวได้แล้ว
โอ้ยพอแล้ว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 
ปัดเป็นสามหมื่น อีกหนึ่งได้ ไอ้ขี้โอ้
โอ้โหยี่โคตรโม้ไอ้เหี้ย
โม
โอ้ย
โม
โอ้โห
สี่
จัดมีคนโมเอากูจัดนี่หว่า
ใจเย็น สี่หมื่น
กูจะรอดยังไงเนี่ย
อ่าโอเค ไม่มีเลียของใครทั้งนั้น ยืนตัวเดียวตีบวกห้าพัน
มันลุกได้ใช่ไหม
เออ
อ่าเมื่อจบการต่อสู้จะลุก
เฮ้อ
เท่าไหร่
สิบสามเพอยี่สิบสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามหกแปด
โอ้โห
หกแปดสองขี้
แม่ง
ขอพีจีรัวๆ
สี่สาม ห้า การได้เว็บเดียวเอง
โอ้หมื่นแปดโอเวอร์
รับไปเล
มันตรงนี้แหละ
เปล่า
ย
โอเวอร์
over trigger
โอ้ย อีกหนึ่งแดม
จั่วเฮ้ยไม่ใช่ด้วย
ยูเปล่า
ไม่ใช่ฮิวแน่นอน
เช็คโอ้ย
อ่าขี้โอ้ยกูเกือบตาย
เฮ้ย
เออกองเหลือเยอะเลยเนี่ย
แม่งโคตร skill พระเอกเลย
โอ้ยดิเกอร์
ก็จบลงแล้วกับมาเจสปะทะโอเวอร์ลอร์ด
แม่งโคตร skill พระเอกอะ
ตอนแรกไม่จะมาเล่นข่าวๆนะเล่นแบบ no brain จริงอะ
แรกๆขำหลังๆแข็งละ
เออ
บอกแล้ว บอกแล้วไงพี่ไม่เล่นมันต้องใช้สมองรับรองได้ไปตอบรับ
เด็กโมเฉย เด็กโมเฉย
เหี้ยโคตร
แล้วดูตูดบัสเบสบัสดัก
ถ้าไม่ใช้สมองอะเด็กมันจะตอบรับ
โอ้
แม่งไหลไปห้าตั้งแต่ยังไม่ขึ้นสาม
โดน
โดนโมคี
อย่าใช้สมองเยอะ เพราะพอไม่ใช้สมองเด็กมันไปทั่วเลย
แต่ตอนช็อตที่วัดอะที่วัดสองไดปะที่วัดแดมไหลอะ
อืม นั่นแหละ